เป็นการมาเยี่ยมนาปู่ครั้งแรกเนาะ ปู่ช่างของไตเติ้ล 3 ไร่ 3 งาน โอ้ ส่ำแถวหนึ่งของอันหน้าบ้านพุ้นเด้ เตี้ย 3 ไร่ 3 งาน ส่ำแถวหนึ่งพุ้นแหละ
มันสิมีฝายมันบ่อยู่หั่นนะ บ้านโครงการผู้ใหญ่บ้านว่าสิมี เขาสิเฮ็ดหนทางให้จุบเจืออยู่ แล้วก็ซ่อมฝายซ่อมหยังหั่นนะ
โอ้ อันนั้นเถียงนาเขา
อันนั้นเขา อันนี้ของน้องพนมอันนี้ ล็อกนี่ของเขาแล้ว แถวนี้เริ่มพุ้น อันนี้ก็แม่น ทางหลังนี่ก็แม่น ของยายเบงอันนี้ พูดของแม่อยู่นี่ พูดของแม่อยู่ท้องนี่
แถวของตัวละนี่ไปนี่
นั่นที่นี่ นี่
อันนี้ก็เฮ็ดเถียงใส่โพนหั่นแหละเนี่ย พอดีเหมาะ
โพนก็มันเครื่องพาโพนพอดีหนทางน่ะ
เออ
อาจสิกายโพนข้างหนึ่งบ่
เออ กายโพนข้างหนึ่ง เอาลงน้ำครึ่งหนึ่งหั่นนะ
<laughs>
ย่างไปหั่นหั่นนะ
เออ
คันอยู่เลาะหนทางเพิ่นสิบ่คัก
พอได้เซาห่มเซาฝน
พอได้ลี้ห่มลี้ฝน โพนมันเหมาะแล้วหั่น
เออ
โพนหมากลิ้นไม้นะ
เออ
เฮากะพาไปหั่นแล้ว เฮากะสองเสาหนึ่งอยู่ทางเทิง สองเสาหนึ่งกับกวมคันแทนานี่
เออ
กวมคันแทนานี่ก็ได้ หรือเอาไปแจหนึ่งทางใต้หั่น
ลงแจหั่นติ ไป ย่างไปใกล้
ไปเบิ่งหม่องที่สิเฮ็ดเถียงนาแล้วลูก เบิ่งดู มาเหยียบดินเหยียบดอน โห กกอันนี้ละว่าได้เฮายังหน่อยย่างพานี่ ย่านแท้ได้กกอันนี้
พูนอย่าหมอบ่แม่น
ฮะ
สิว่าโพใหญ่สุดน่ะบ่
เออ
พูน
โอ้ คันว่ามาโซนนี่ว่าติ
เออ ว่าอันว่ากกโพใหญ่ กกโพใหญ่ เออ พูนก็ใหญ่ใหญ่ โบราณอันนั้น
เออ สันใส่เพิ่นไปอยู่ต้นใดสันนั่นพ่อบอกแม็ก
เถียงนาอันนั้น
โอ้ อยู่เถียงเลย
เออ เพิ่นเฮ็ดงาน
ม้างล่ะ
นั่นเด้ เอาหย่อนนั่นเด้
อันมีหลังคาน่ะบ่
เออ แม่น
โอ้ ของเขาบ่หั่น
ของเขาแหละ ของแถวยายเบงไปนี่
โอ้ เถียงนาแม่
เออ
บ่แม่นเถียงนาเพิ่น
บ่แม่นเถียงนาเพิ่น
อ๋อ แสดงว่าอยู่นี่ปลอดภัย บ่มีไผ
บ่มีไผ
เพิ่นอยู่พุ้น เพิ่นอยู่เฝ้ามูลแม่เพิ่นพุ้น
เออ เพิ่นอยู่นำแม่เพิ่นพุ้น ของแม่เพิ่นก็ดีได้ป่ายาง แต่ป่ายางมานี่ ยาวลงมานี่ ประมาณนั้นล่ะ
ไปจนฮอดหน้าเถียงนั่น
เออ ไปฮอดหน้าเถียงนั่น
ที่ยังบ่ทันได้ไถนี่แหละ ขึ้นเบิ่งเหลือหลายอยู่เด้ในของแม่น่ะเพิ่น
ของแม่สิหลายอยู่
เพิ่นบ่ขายบ่
โอ้ย เขาเจ้าก็บ่จักเขาเจ้าแล้ว
ขายก็บ่มีแนวเฮ็ดกินเลยเนาะ ก็ซุมเขาหมอนี่แหละมันบ่เฮ็ดกินบัดนี้ หมอแม็กนี่แหละเฮ็ด
บัดนี้
โอ้ คุเขาปลูกบ่ปูเตี้ยนี่ <laughs> ถัง
หัวมันแล้วบอกแม็ก บัดนี้ แม่ก็มาบัดนี้
อันผู้ใดเฮ็ดเถียงนา เฮ็ดถนนลงนี่
ก็เขาเจ้าหั่นล่ะ ไปนี่ก็คนไปโลด ย่างไปเบิ่งอยู่ไฟ
เออ ไป เขาเจ้ามีแนวคิด เขาเจ้ามีแนวคิดเด้อ
เออ ก็
พอส่ำนี่ก็ได้ ครึ่งไปนี่ เอาแต่เซิงนี่เล็งขึ้นมานี่ แล้วก็ตั้งเสาแล้วก็ไปหั่น
อาจสิจังซี่ก็ได้ยายหมอ ไปหั่นอาจสิมอไซค์จอดกึบในหั่น แม่นบ่
กกอันคันแดน คันนานะ
ถึงโพนเลย
เออ
สิบ่บุกความโพนนะ
โอ้
แต่มันบุกก็ได้
หันหน้าสิโพนซื่อๆ เอาแจนี่มานี่ก็ได้
เออ
ส่ำนี่ก็พอ
2 คูณ 3 เมตรนี่ก็
พอได้ผูกเปนอนเว็น คันไปเถียงนาเพิ่นเพิ่นบ่คือ หาเจ้าของเขาก็อยากมา เถียงนาเขาเด้ <laughs> ถามว่าไปเถียงนาเขาได้บ่ ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่คือ
เออ ได้ นี่พอได้เซาแดดเซาฝน นั่งกินข้าวกินน้ำ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นอันถนนไว้ก็คักอยู่นี่
เออ
หากจักเพิ่นกินแดนทางใดเด้อในถนนนี่
บ่จัก
<laughs>
บ่เกี่ยว
อาจสิอยู่ในใบของเฮาก็ได้
ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยัง ใส่นำกัน อาจสิแบ่งคนละครึ่งก็ได้
เออ พี่น้องเขาเจ้า
สมัยนั้น
เออ ก็ของพี่น้องเขาเจ้า บักหนึ่ง บักสอง บักสาม บักสี่อยู่นี่เด้ บ้านผู้นั้นเขาเจ้าขายที่ว่าเห็นชาวบ้านก่อไปแล้วนะเพิ่น เขาไปทางพุ้น
โอ้ อันนั้นบ่ที่ว่าใกล้ๆ กันอยู่นะ
เออ
แต่ว่าบ่ติดปานใดเนาะ ขวมอันนี้มานี่อีกอยู่
อันใด
อันที่บ้านก่อกับของเฮานี่หว่า โอ้ บ่ติด
พูนฟากหัวไปทางพุ้น
เออ หั่นแหละบ่ติด
เออ บ่ติด เขาเจ้าละยังอำบึนอยู่หั่นน่ะ มันบ่
โอ้ ดินงามเด้ล่ะ
ฮะ
ดินงาม
เป็นดินทราย แม็กมันดันคันแทนาเกือบขาด
<laughs> มันเป็นแนวใดของมัน <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง สิบ่ได้ปั่นคันแทนาใหม่บ่
บ่เป็นหยัง มันเสียรถไถ บ่เป็นหยัง
หรือว่ามันเคยขับแบบนี้
เคยขับแบบนี้
สงสัยมันย่านนั่น อันน่ะเตี้ยบ่ได้เข้า พ่อเตี้ยบ่ได้เข้าหลายบ่ <laughs> อ๋อ ก็เลยเบียด อีหยังหั่น คุบ่หรือ
โอ้ สิแม่นแนวอันซักคันห่มก็บ่จักแหล้ว
เออ ขึ้นคันแทนาไว้ มันเกาะไปว่าติ
เสียบคันห่ม
ยามเขามาเอาก้าว่าติ
เออ ยามเขามาเอาก้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ ว่าสิมาจุดนี่แหละ เนี่ย มื้อเช้านี่ก็มาลุมลามอยู่หั่น
โพนนี่บ่
หม่องเพิ่นอยู่หั่น
โอ้ มีหม่องปายนาดีแท้วะ
ฮะ
มีหม่องปายนาให้ลุมลามดีแท้วะ เอาเด้อ ที่ศักดิ์สิทธิ์เอ้ย ลูกหลานมาขอเพิ่งขออิงเด้อ เจ้าใหม่ก็ให้อยู่ดีมีแฮง นายสายยนต์พลรัตน์นี่ละ หมู่ฝูง เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเด้ มันไปบ่รอดกอดบ่มั่นแล้ว ได้จับพลัดจับผลูได้มาดูแลที่ทาง กะให้เขามีโชคมีลาภเด้อ อย่าอันนั้น อย่าตื่นอย่าท้วง อย่าผิดอย่าพลาดเด้อ ปู่เอ้ย มันหาบ่ไหม้ปานใด นี่เด้ มันจูดอยู่นี่
เออ มันจูด
มันหญ้าบ่ตายเด้ มันก็เลยบ่ไหม้
เออ ก็เปียกซี่แหละ ก็แซมอยู่ซี่แหละ
คันหญ้าตายอีหลีแหม ยังนั่น อันนี้มันฝนมาแล้วเด้ มันอุดมสมบูรณ์ละ โอ้ ไฮ่นี่แฮงคักอันนี้
แม่ก็ว่าน้ำท่วมฮอดพุ้นเด้
ใช่ ฮะ
น้ำท่วมขึ้นไปฮอดกลางไฮ่ กลางไฮ่ที่สองนี่
เอาบ่
ยามน้ำท่วมว่า
ก็ลงไร่นาน้ำท่วมแล้ว 2 ไร่ <laughs> คันมันท่วมอีหลี เบิกได้เด้ปู่เต้เอ้ย นาน้ำท่วม
เออ ก็แล้วแต่เขาสิ
2 ไร่ ถ้ามีนโยบายเอิ้นว่าติ
นโยบายเรียกบ่ มันเฮ็ดทางขึ้นทางลงรถเกี่ยวอยู่ในบักแม่
นี่มันเฮ็ดไว้นี่
มันเฮ็ดไว้ให้
ว่าเฮาต้องจ้างรถเกี่ยวแท้
เออ
นั่นนี่บ่ ท่าต้นผึ้งเพิ่น
ฮะ ย่างพี้ก็ได้ เยี่ยมเนาะ นี่สิย่างไปหั่นก็ได้ เป็นที่ปลอดภัย
มันคือเอามาตันทางละบัดเนี่ยนี่
มันดันมาอย่างไร มันก็สิดันมาแต่พุ้นแหละ แต่ทางมันบ่เป็นหยัง
เพิ่นนั่นว่าติ
พี่ของน้องเขาเจ้านี่
เอ้า ไอ้เต้าน้อยมันบ่มานำเฮาตัวนี้ โอ้ ผู้ใดมองไปรถไกลจริงปิงอยู่ ฮอดบ่นำมา